สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ หิมะตกนะคะ ที่ฟินแลนด์ เมื่อวานก็ลงผักไป ขุดดินปลูกผักอันนี้ แล้วก็เอาไอ้ มะเขือเปราะมะเขือยาวไปไว้ข้างนอกกันในเต็นท์สีขาวนั้นนะคะ แต่ก็เอาผ้า คลุมให้นะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า วันนี้ก็หิมะตก-1นะคะ ปลูกผักที่ฟินแลนด์ก็เป็นแบบนี้นะคะ เจอมรสุมเยอะเมื่อวานก็หิมะ เอ้ย เมื่อวานก็พายุ ลมเข้านะคะ ลมแรงมากอาจจะ ที่อื่นอาจจะมีพายุนะคะ ลมพัดพายุนะคะ วันนี้ก็หิมะตก ดูนะคะสภาพข้างนอก แต่บ่ายๆก็ละลายแล้วนะคะ ดูว่า ที่เมืองนอกจะเป็นยังไง ว่าผักเราจะอยู่ยังไง เอ๊ะจะรอดไหม อันนี้ผักที่เหลือไว้ไม่ได้เอาไปข้างนอกนะ ก็โชคดีไป <laughs> นี่ มีผัก ถั่วพุ่มนะ ของไทยก็ ยังไม่เอาออกไปนะคะ เพราะว่า ก็เอาไปมะเขือเปราะแล้วก็อันนั้นนะคะอยู่ในเต็นท์ มะเขือเปราะแล้วก็ผักปรังอะไรเงี้ย พวก มัคคลี่มักอะไรเงี้ย เอาไปเมื่อวานเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามันจะ หิมะตกนะคะ เขาบอกว่าฝนตก แต่ฝนตกหิมะ ก็เลยกะเพรา อันนี้ก็กะเพรานะคะ เดี๋ยวก็ดูไป อากาศมันเปลี่ยนแปลง ปลูกผักที่เมืองนอก ก็ยากหน่อยก็เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ มีกะเพรามี แตงกวายังไม่ใส่กระถางนะคะ เพราะมันหนาวอยู่ โอแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ